สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการฟัดข้าวนะคะ เพราะว่าบางทีบางท่านก็ยังฟัดข้าวกันไม่เป็นนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ คือการ นี่นะคะ เราก็ยกกระด้งขึ้นอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ คือการฟัดข้าวแยกกาก นะคะ ในการสีทุกครั้งนะคะ เราจะแบ่งฟัดทีละน้อยก็ได้นะคะ หรือว่าเรา จะ สีทีละมากๆ แล้วค่อยมาฟัดข้าวทีหลังก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราฟัดข้าวเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย ในการฟัดลักษณะแบบนี้นะคะ คือยกกระด้งขึ้นลงอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ คือพอแกลบหมดนะคะ มันก็จะเหลือแต่เป็นพวกเมล็ดข้าวลีบอย่างนี้นะคะ ให้เราทำการกระแสะอย่างนี้ค่ะ เป็นการแยกข้าว อย่างนี้นะคะ แยกข้าวสารกับ ข้าวเปลือกข้าวลีบออกจากกันนะคะ ในการกระแสะแยกข้าวนะคะ ก็ยกกระด้งเอียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็โยกอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ข้าวสารกับข้าวเปลือกเขาก็จะแยกกันออกมาเป็นสองส่วนนะคะ นี่แยกออกกันแยกออกจากกันประมาณนี้นะคะ แล้วให้เราทำใช้มือนะคะลูบ นะคะ แยกและส่วนส่วนส่วนทางด้านนี้นะคะ เราก็จะเอานำไปโม่ใหม่นะคะ ส่วนทางนี้เราก็ จะโกยออกเอาไว้เก็บกากนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นการง่ายนะคะ เป็นการง่ายต่อต่อเราด้วยค่ะ แล้วก็เร็วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ สอนประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ ยังไม่เข้าใจสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ